สวัสดีครับ พบกับ review styleball กันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Goku Black นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า Limited ที่บันไดที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้นะครับ วางจำหน่ายเมื่อเดือน 3 ปี 18 นะครับ ในราคา 6,380 เยนนะฮะ ในส่วนของหน้ากล่องนะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ สำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบผม อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงการให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์และกดแชร์ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือให้มานะครับ เราก็ถาดใส่ตัว figure นะครับ จะมีหน้าสำหรับเปลี่ยนร่างธรรมดาอีกหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็ซูเปอร์ไซยาโรเซ่อีก2หน้านะครับ เอฟเฟกต์ที่คล้ายๆดาบนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์พลังคลื่นเต่านะครับ พร้อมกับก้านของมันนะครับ มือเปลี่ยนอีกทั้งหมด 3 คู่กับอีก1ข้างครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยครับ ในส่วนของการลงสีนะครับ จะเป็นโทนสีเทาเข้ม แล้วก็ชุดสีดำนะครับ แล้วก็รองเท้าสีขาว ส่วนของหน้าตาทำออกมาได้สวยเลยครับ เดี๋ยวเราลองขยับดูกันนะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวครับ ตรงนี้เป็นบอลจอยสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็มุมก้มครับ มุมเงยครับ ช่วงแขนนะครับ กับลำตัวนะครับ สามารถยกได้ เพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ สามารถดันออกมาได้นะครับ ต้นแขนสามารถหมุนได้นะครับ ข้อศอกนะครับ ส่วนตรงมือนะครับ สามารถหมุนได้ครับ รวมถึงมีสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่าให้สังเกตตรงรอยข้อต่อตรงนี้ด้วย เวลาเราขยับ มุมก้มครับ แล้วก็มุมเงยครับ เอียงด้านข้างครับ แล้วก็ระหว่างตรงลำตัวกับกางเกงนะครับ เป็นบอลจอยครับ สามารถหมุนได้ ต่อมาช่วงต้นขานะครับ จะขยับได้จำกัดนิดนึง ยกไปด้านหลังครับ เวลายกด้านข้างเนี่ย มันจะติดนี่นะครับ เลยทำให้ยกได้ประมาณนี้ แล้วก็หน้าขาสามารถหมุนได้นะครับ ช่วงเข่าครับ ส่วนของรองเท้าตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อต่อแบบบอลจอยนะครับ จะสามารถขยับได้ฟรีนะครับ มุมยกขึ้นก็จะได้ประมาณนี้ กดลงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงรองเท้าสามารถดัดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหน้าแบบร่างธรรมดาให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราดึงผมส่วนด้านหน้าออกมาเลยครับ แล้วก็ดึงหน้าออกมาครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใบหน้าของหัวซูเปอร์ไซย่าโรเซ่ให้ดูนะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกครับ ให้ดึงผมส่วนหน้าออกมาครับ แล้วก็ตามด้วยใบหน้านะครับ ใส่ใบหน้าใหม่แทนที่เดิมนะครับ สำหรับหัวซูเปอร์ไซย่าโรเซ่นะครับ การลงสีผมสีชมพูนั้นจะมีการไล่จากเข้มไปอ่อนนะครับ รวมถึงใบหน้า ก็จะพิมพ์ด้วยลายที่คมนะครับ ตรงดวงตานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เอฟเฟกต์เหมือนดาบเข้าไปตรงมือนะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ในส่วนของพลังขึ้นเต่านะครับ ทางคู่มือเขาจะอธิบายมาให้เลยว่ารูไหนใช้กับก้านไหนนะครับ โดยให้สังเกตตรงปลายก้านนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ลูกพลังนะครับ จะเป็นพลาสติกสีม่วงนะครับ โดยตรงก้านเอฟเฟกต์ตรงนี้จะมีการไล่สีดำไปช่วงต้นนะครับ แล้วก็ไปเป็นสีม่วงใสนะครับ